เชียงราย เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ตามตำนานสิงหนวัติคือเมืองโยนกนครชัยบุรี ศรีช้างแสน พญามังรายได้เสด็จตามไปถึงยอดจอมทองริมแม่น้ำกก เห็นภูมิประเทศที่เป็นชัยภูมิที่ดี จึงให้สร้างพระนครไว้ ณ ที่นั้น ก่อปราการโอบล้อมเอาดอยจอมทองไว้ในท่ามกลางเมือง และขนานนามว่า เมืองเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช 1805 ปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเป็น 18 อำเภอ 127 ตำบล 1,751 หมู่บ้าน 143 ท้องถิ่น ประชากรทั้งสิ้น 1,207,699 คน โดยแบ่งเป็นประชากรพื้นราบ 969,883 คน และบุคคลบนพื้นที่สูง 237,816 คน สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดเชียงราย รัฐบาลประกาศให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2558 เนื่องจากจังหวัดเชียงรายมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน คือ เมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การคมนาคมมีถนนเชื่อมต่อถึง 3 ทาง คือ R3A R3B และ R3C สามารถติดต่อไปถึงประเทศจีนตอนใต้ มีการค้าขายและเดินทางไปมาหาสู่กันอย่างคึกคัก ร่วมทั้งการท่องเที่ยว รายได้ประชากรต่อหัวต่อปี 67,784 บาท สถานการณ์ทางสังคมของจังหวัดเชียงราย ในปีพุทธศักราช 2558 จากการสำรวจข้อมูล อปท. 1 พบว่าปัญหา 3 ลำดับต้นๆ แยกตามสถานการณ์เชิงประเด็น และสถานการณ์เชิงกลุ่มเป้าหมายดังนี้ สถานการณ์เชิงประเด็นได้แก่ สถานการณ์ปัญหาที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม สถานการณ์ปัญหาด้านการมีงานทำและรายได้ สถานการณ์ปัญหาด้านความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สถานการณ์เชิงกลุ่มเป้าหมายได้แก่ สถานการณ์เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ เด็กที่อยู่ในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว เด็กในครอบครัวยากจนไม่มีค่าใช้จ่ายทางการศึกษา สถานการณ์เยาวชนอายุ 18 ถึง 25 ปี เยาวชนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและพบเห็นได้ในที่สาธารณะ เยาวชนที่อยู่ในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว สถานการณ์สตรีอายุ 25 ปีขึ้นไปถึง 60 ปี สตรีที่มีรายได้น้อย ขาดแคลนทุนประกอบอาชีพ สตรีม่ายที่ต้องเลี้ยงดูบุตรเพียงลำพัง
เนื่องจากจังหวัดเชียงรายมีดินแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน2ประเทศหลัก คือสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และมีเพียงเส้นแบ่งของเขตแม่น้ำเป็นเขตแนวกั้นพรมแดนของแต่ละประเทศ จึงทำให้เส้นทางการอพยพย้ายถิ่น และการหลบหนีเข้าเมืองเป็นเรื่องที่ทำได้สะดวก โดยเฉพาะจุดผ่านเขตแดนชั่วคราว และเส้นทางธรรมชาติที่มากกว่า 50 จุด สถานการณ์ลักลอบบุคคลกลุ่มเสี่ยง ซึ่งตกเข้าสู่กระบวนการการค้ามนุษย์ เข้ามาในราชอาณาจักร ในด้านที่ติดกับจังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา พบกลุ่มเป้าหมายหลักในการนำบุคคลกลุ่มเสี่ยง ซึ่งตกเข้าสู่กระบวนการการค้ามนุษย์ เข้ามาในราชอาณาจักร เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่เป็นส่วนใหญ่ ลำดับถัดไปเป็นบุคคลสัญชาติเมียนมา ในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย กลุ่มขบวนการมักจะนำพาเข้ามาทางจุดผ่านแดนถาวร กล่าวคือ นำพาเข้ามาทางจุดแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่1 โดยใช้บัตรผ่านแดนชั่วคราวเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในด้านที่ติดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พบว่ามีการนำบุคคลกลุ่มเสี่ยง สัญชาติเกาหลี เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อเดินทางไปยังประเทศที่3 และอีกกลุ่มหนึ่ง พบความเคลื่อนไหวของชาวมุสลิม ชนชาติอุยกูร์ จากเขตปกครองตนเองสินเจียง อุยกูร์ประเทศจีน จากปัญหาดังกล่าว จึงทำให้จังหวัดเชียงรายเป็นทั้งเมืองต้นทาง ทางผ่าน และปลายทางของกระบวนการการค้ามนุษย์ ใช้เป็นช่องทางในการขนคนเข้าเมืองในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น การบังคับกดขี่ การใช้แรงงาน การค้าประเวณี ขอทาน เป็นต้น
สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีงบประมาณ 2552 เพื่อรองรับการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 ซึ่งในปีงบประมาณ 2552 นั้น ได้จัดตั้งในนามสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพ จังหวัดเชียงราย สังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ต่อมาในปี 2558 ได้มีการปรับปรุงโครงสร้าง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และได้มีการจัดตั้งกองการต่อต้านการค้ามนุษย์ขึ้น เพื่อเป็นหน่วยรับผิดชอบตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และในวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ได้มีคำสั่งจากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ 933/2558 ให้จัดตั้งสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงราย โดยเป็นหน่วยงานราชการในส่วนภูมิภาค ในการกำกับดูแลของกองต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แทนสถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพจังหวัดเชียงราย บทบาทและภารกิจตามกฎหมายที่ได้รับการจัดตั้งมีทั้งสิ้น 8 ข้อคือ 1. เป็นหน่วยปฏิบัติร่วมกับทีมสหวิชาชีพ ในการช่วยเหลือ คุ้มครอง สวัสดิภาพ ผู้ซึ่งอาจตกเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์และกลุ่มเสี่ยง 2. เป็นสถานรับตัวบุคคลซึ่งอาจจะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ไว้คุ้มครองชั่วคราว 3. เป็นสถานรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยทำหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพ ฟื้นฟู เยียวยา การช่วยเหลือด้านกฎหมาย และเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือคืนสู่สังคม การส่งกลับภูมิลำเนา รวมทั้งการจัดบริการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ที่ประสบปัญหาจากการค้ามนุษย์ในลักษณะครอบครัว 4. เป็นหน่วยประสานการทำงานกับเครือข่ายพื้นที่ เพื่อป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ในชุมชน และติดตามช่วยเหลือกลุ่มเสี่ยงไทย ที่กลับคืนสู่ครอบครัวและชุมชน 5. เป็นศูนย์เรียนรู้การคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ 6. เป็นหน่วยจัดบริการสวัสดิการสังคมให้แก่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเหมาะสม 7. ให้การคุ้มครองสวัสดิภาพกลุ่มเสี่ยงต่อการถูกแสวงหาประโยชน์จากการค้ามนุษย์ 8. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่รับมอบหมาย กลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานของสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จังหวัดเชียงรายประกอบด้วย 1. ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ 2. ผู้ซึ่งอาจจะตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ 3. ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ จากบทบาทภารกิจข้างต้น ปัจจุบันสถานคุ้มครองสวัสดิภาพ ได้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ 4 ด้านประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์ด้านที่ 1 ด้านการคุ้มครองช่วยเหลือและบำบัดฟื้นฟูกลุ่มเป้าหมาย ยุทธศาสตร์ด้านที่ 2 การป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ 3. ด้านการสนับสนุนหน่วยงานด้านการปราบปราม 4. ด้านการส่งกลับและคืนสู่ภูมิลำเนา สรุปผลการดำเนินงานตั้งแต่ปีงบประมาณ 2558 จนถึงปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ด้านที่ 1 ด้านการคุ้มครองช่วยเหลือและบำบัดฟื้นฟูกลุ่มเป้าหมาย ในปีงบประมาณ 2558 สถานคุ้มครองได้ดำเนินงานด้านยุทธศาสตร์การคุ้มครองช่วยเหลือและบำบัดฟื้นฟูกลุ่มเป้าหมายซึ่งมีสถิติผู้ใช้บริการสามารถสรุปได้ดังนี้ หากแยกสภาพปัญหาในปีงบประมาณ 2558 สถานคุ้มครองมีสถิติรับผู้ใช้บริการได้ดังนี้ และในปีงบประมาณ 2559 สถานคุ้มครองได้ดำเนินการรับผู้ใช้บริการสามารถสรุปได้ดังนี้ หากแยกสภาพปัญหาในปีงบประมาณ 2559 สถานคุ้มครองมีสถิติรับผู้ใช้บริการได้ดังนี้ และการดำเนินงานในการบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้บริการในระหว่างอยู่ในการคุ้มครองสวัสดิภาพเป็นการดำเนินงานเพื่อการบำบัดฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยเน้นกิจกรรมอาชีวบำบัดเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ใช้บริการเป็นหลัก 2. ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการป้องกัน เป็นการดำเนินงานป้องกันเชิงรุกในพื้นที่โดยเน้นการจัดโครงการต่างๆเช่นโครงการให้ความรู้เพื่อเป็นการป้องกันการถูกล่อลวง โครงการสร้างภาคีเครือข่ายหรือโครงการส่งเสริมฝึกทักษะอาชีพให้แก่กลุ่มเป้าหมายเพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันการถูกล่อลวงเข้าสู่กระบวนการการค้ามนุษย์ของบุคคลกลุ่มเสี่ยงซึ่งอาจตกเข้าสู่กระบวนการการค้ามนุษย์และสร้างภาคีเครือข่ายในการเฝ้าระวังปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ 3. ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการสนับสนุนหน่วยงานด้านการปราบปราม เป็นการดำเนินงานที่เน้นการส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานด้านการปราบปรามต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพในการบังคับใช้กฎหมาย ว่าด้วยการปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมา สถานคุ้มครองได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้กับพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 2 รุ่น และได้ดำเนินการเข้าร่วมพิสูจน์ทราบผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ 4. ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการส่งกลับและคืนสู่ภูมิลำเนา หลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการการสืบพยานในคดีค้ามนุษย์แล้ว ในกรณีคนไทย หลังจากมีการประเมินสภาพความพร้อมของครอบครัวแล้ว และปรากฏว่าครอบครัวนั้นพร้อมที่จะรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์กลับไปดูแล สถานคุ้มครองจะดำเนินการส่งผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ชาวไทย กลับคืนสู่ภูมิลำเนา ในส่วนของผู้เสียหายที่เป็นชาวต่างชาติ หากเสร็จสิ้นการสืบพยานในคดีค้ามนุษย์แล้ว และได้รับการพิสูจน์สัญชาติจากประเทศต้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานคุ้มครองจะดำเนินส่งคืนผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์กลับคืนสู่ภูมิลำเนา